อะไรวะ อะไรวะ กินนมจะหมดขวดแล้ว ทำไมไม่นอน หืม กินนมจะหมดขวดแล้ว ทำไมไม่นอน ฮะเน่ หนู กินนมจะหมดขวดแล้ว ทำไมไม่นอนลูก หืม สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับผม สวัสดีทุกคน สวัสดีลุงป้าน้าอา สวัสดีที่เขามารับชม ติดตาม น้องนี่นี่ ติดตามตาหน่อย เห็นบ่หลานหน่อยสวัสดี ยิ้ม พัฒนาการเพิ่นโอ้ยใส่กางเกงขายาวให้พี่น้อง <laughs> เอา เอาตีนออก ว่าได้พับ มันหนาว อากาศช่วงนี้ก็ หนาวเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเด้อครับผม ช่วงนี้มันก็เข้าสิเข้าหน้าหนาว นี่นี่ก็สิมีอาการ หนาว ย้านเพิ่นหนาวหั้นนะ ก็เลยใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาวให้เพิ่น เนาะพี่น้อง เอา กินนม ลูก แล้วก็นอนเด้อ จะพอยังหนาว หนาวปะ หนาวบ่หนู ฮะ หนาวปะเว้ย คือตด หึ มักตดปานนั้นบ่เธอนี่ หืมนี่ นอน นอน หืม อาการเป็นจั่งใดพี่น้อง เฮ้ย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  อย่าเล่นนม อย่าเล่นนม กินดีๆ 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 เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดปากก่อน กินดีๆลูก กินดีๆ เอา ฮะ จับเอา จับเอา จับเอามือ จับเอานี่ จับเอา หืม ดื้อแฮง <laughs> ยิ้ม ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวานค่ะ ยิ้มหวานค่ะ เออ เออ เดี๋ยวไปกินก๋วยจั๊บกับไอ้แบนเด้อ เดี๋ยวไปกินก๋วยจั๊บกับไอ้แบนนะจ้า แม่ต้มก๋วยจั๊บให้ไอ้แบนกิน จ้า ไปก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวไปกินก๋วยจั๊บด้วยกันครับ อืม สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม มา มากินก๋วยจั๊บกับแพรวาครับผมต้มเองเต็มหม้อเลยมื้อนี้ ใส่หมูยอใส่โครงไก่พี่น้อง ต้มก๋วยจั๊บอื้อหือ ซื้อเครื่องซื้อเครื่องก๋วยจั๊บมาซื้อเอ่อ อิหยังเกาะเขาเอิ้น เครื่องปรุงแหมนี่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  ท้าวให้มันนะเออนี่เครื่องปรุงนี่ ที่เขาเจ้าต้มน้ำก๋วยจั๊บแหม เดี๋ยวเจียวกากหมูดีๆกินกันครับผม หอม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 
เอ้ยบ่ง่าย
นี่ถั่วงอก ใส่ถั่วงอกพร้อม เนี่ยเส้นก๋วยจั๊บพี่น้องที่แพรว่าต้ม เส้นก๋วยจั๊บ เส้นก๋วยจั๊บเวียดนาม ก๋วยจั๊บเวียดนามเต็มหม้อเลยครับผมซื้อห่อหนึ่งก็กินบ่หมดแล้ว อันนี้แพรว่าสิเจียวกากหมูเจียวกระเทียมกากหมูครับผม ฮะเดี๋ยวเฮ็ดน้ำส้มอีหยังเรียบร้อย ออกไปกินกันเลยครับผม น่ากินมากเลยหอมหอม ปรุงรสตามใจชอบพริกผงเนาะ โอ้ยหอมหอมหอมคักพี่น้อง อืมไอแบนมาเล่นกับน้อง ไอแบนมาเล่นกับพี่หลาบ่นี่นี่ อากาศอากาศมันสิหนาวๆก็เลยใส่เสื้อหนาวให้พี่น้องอืม ไอแบนเพิ่งเลิกเรียนมามาเล่นน้ำน้อง อ่ะโอเคเดี๋ยวไปกินก๋วยจั๊บน้ำกันแซ่บๆครับผม เฮ็ดก๋วยจั๊บสู่ไอแบนกินน้ำ อืม ไปปิดเสียไว้ปิดเอ้ยโซ่โซ่โซ่ โซ่พุ่งโซ่พุ่งอีหลาเนี่ย อีหลาโซ่พุ่ง ไปเดี๋ยวไปกินน้ำกันครับผม
ตักให้
กินก๋วยจั๊บกันครับผม
เราก็ได้แต่เส้น
ไม่เอาเย็นนะคะพี่
อืม
ลองก่อน
ร้อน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 
ไม่ร้อนแล้วเย็นแล้วอะไรนะอะไรนะ
เหนียวเหนียว อืม ค่ำแล้ว
ทำแล้ว หอมอ่ะ อันนี้คืออะไรพี่
ไหน
นั่นน่ะที่ห่อเป็นมุ้งอ่ะ
เครื่องแล้วเนี่ย
เครื่อง เครื่องต้ม
พอแล้วพี่น่ากินมาก
อ่ะปรุงรสตามใจชอบเลย
ขอบคุณค่ะ
มามากินก๋วยจั๊บน้ำกันพี่น้อง กินกับน้องจีพร้อม
เดี๋ยวหนูเอาอันนี้ พี่ใส่อะไรบ้างอันนี้ใช่ป่ะปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรานี่
อยาก boost วิตามินให้ผิวกาย ไม่เห็นต้องลำบาก ใหม่วาสลีนซูเปอร์วิตามินเซรั่มผสานวิตามินเข้มข้นจากเซรั่มผิวหน้าไว้ในขวดเดียว ช่วยลดเลือนจุดด่างดำสามเท่า
แซ่บๆกินก๋วยจั๊บฮ้อนๆ
ใส่ข้าวหมูเยอะๆอร่อย
อุ้ยอืดพอดีแบน
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย เดี๋ยวมามึงเซฟแบนกินครับผม ว่าเปิดแฟลชเลย
ที่เหลือให้เอาหน่อยเนาะ
อุ้ยตักได้หลายเลย โครงไก่ตูดไก่เอาออกหมดเลย เอาบ่กิน อ่าพวกก็ต้มหลายโพดหม้อบักใหญ่
น้ำเบิดแล้ว
ตักไปให้พ่อมึงกินน้ำเด้อ
โอ้ย คันว่าอันนี้แล้ว
นอกแล้ว
เรียบร้อยดี
<laughs> เรียบร้อยดีดิ <laughs> มา
ต้องบ่ต้องห่วงเลยดิ
กินก๋วยจั๊บกับน้องแบนครับผม
มึงบอกกระดูกมัน มึงบอกโค้งมัน
อันนั้นเป็นขวดเบียร์ได้ขวดเบียร์เอากินครับผม โอ้โหเผ็ดเด้ ใส่พริกหลายเด้
พี่กวาดเองเนี่ย
ว่ะนึกว่าสิ
เพิ่งเลิกเรียนมา สีสัน
ได้ละลายรสหอมนะมันมีไปกินแน่
กระเทียมเจียว น้ำปูน้ำปลา บักหน้าก็มีนะแบบ
ใส่น้ำส้มบ้างจังแซ่บ
น้องแบนอยู่ปวปวจังก็
โอ้ชอบ
เออปวชพี่น้อง กะ เนาะก็อยู่ในช่วงวัยรุ่นกะอาจสิมี อ่านิดๆหน่อยๆ <laughs> เนาะเพราะว่านิดหน่อย มันกะใหญ่ทันอันนั้นจักหน่อยก็ขออภัยไว้นำ ถามว่าขอเงินพ่อแม่ใช้บ่ก็ขอใช้คือกันล่ะครับผม อืมพ่อแม่ ก็
มึงลงไปอุ่นยังมันห่อนอยู่ไหม
ดูแล อืม แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เกเรหยังเพราะว่าเพิ่นเรียนช่างเนาะ ก็สายอาชีพอืม ก็ธรรมดาหมู่พวก
ก็ใส่พริกไทยเลย
โอ้ยเข้มข้นมาก เหนียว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  เอาก็บอกโค้งไก่ล่ะรัด อ่ะโอเคพี่น้องกิน ก๋วยจั๊บ ต้มให้ร้านกิน
กินมะขามหวานจ้ะ
อืมมะขามหวาน นี่นี่ก็นอนแล้ว สดเลย กินเบียร์กับหลานสองคนสี่ห้าขวดพุ่น จวดบ่พี่น้อง โอเคครับผม ไปก่อน สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวจะถึงด่าหลายไปกว่านี้ครับผม